ต็งหน่อย
ระหว่างทางที่วาสนานั้นมา พบกับน้องเจนจิราน้ำเพชร รับบทเพลงกับนางเอกน้องฝ้ายดุษฎี
เขาเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ อีหนูไปให้หมอเย็บไหมใหม่เถอะ
ผีไม่สงสารกูเลย
สวยจังเลย
อุ้ยใครเนี่ย
ขอบใจที่ชมได้ยินบ่อยแล้วล่ะ
เป็นอะไรอะน้ำตายังไม่แห้งเลยอะ
ไม่ต้องรู้หรอก
เฮ้ย
นี่ น่าเกลียดมาก เขาเป็นตัวอะไรเนี่ย
ไปไหนจ๊ะ
ไปรับรางวัล
แหมตั้งแต่ใส่ชุดเพชรนี่ลืมกูเลยนะไอ้เบล
เอาใหม่อะ
ไม่สนใจกูเลย
นานๆทีหายตัดชุดใหม่ยังไม่ค่อยได้ใส่เลยกูเนี่ย ใช้กูทาหน้าขาวทุกคืนเลยไง
เออเออขยันเล่นไป
น้องสาวเหรอ
น้องสาวฉันอย่ามายุ่งนะ
น่ารักจังเลยชอบ จะไปไหนจ๊ะเนี่ย
ไปไหนก็ได้ มันเรื่องของฉัน
ให้พี่เดินเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้อง
ถ้าไม่ให้เดินเป็นเพื่อนงั้นพี่ขอไปเป็นผัวนะได้เปล่า
ยังอยากไปอยู่ไหม อีกข้างไหม
ว่าคนลุกตั้งหนังหัวตรงบอกต้องกระดุงใจกระดกกระดกกระดก
แมงเต่า
เดินจังเลยเดี๋ยวเซียนก็ตามหรอก
คนลุกตั้งหนังหัวตุ้งบอกตกกระดุงใจกระดกไว้โหควันหายน้ำลายหกเอ๊ะวันนี้มีโชคเหนือชัย และพี่มีโชคใหญ่ละอยากจะได้ไม่ยิงละพ่อแม่ช่างละสวยละจริงละจูโจละแม่บาละแม่สวยละไม่เบาละแม่ขาวโบโบโอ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 บอกให้ ฮัลละพี่อยากจะอึบละช่างแม่คุณอ๋ออ๋อพี่ไม่ได้สังงอสังแง
นี่
อะไรมาเลยละเจ้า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 ละแต่ละน้องอย่าทำละคนละแค่ละควรใคร
น่าเกลียด
หากรักดาวร้ายรูปหล่อขโมยรักดาวร้ายรูปหล่อและชาตินี้เบลไม่ขอรักใครรักใครโว้
ไม่รัก
เย่เย่
มาถึงก็ทักปากถอยมาเจอ
เฮ้ย
คนถอยกล่าวทัก
มึงโดนตัวไหนมาเนี่ยฮะ
โอ้โหเดินจังเลยเนี่ย
นานๆเป็นตัวนี้ต้องให้มันระเบิด
ไม่เหนื่อยมั่งไง
ไม่มีทางเมียพี่กลับไปแล้ว กูส่งขึ้นแก๊ปไปแล้ว
มาถึง ก็บอกว่ารักอย่ามากมากมากรู้ไหมนี่เป็นแฟนตัวโกงเจนคงจะกรอยขอร้องให้ถอยให้ไกล โอ้โห นี่น่าเกลียดมากเลย
โอ๊ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แรงดีเหลือเกิน
ช่วยด้วย ใครก็ได้ใครก็ได้ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
โอ้
โอ้เอ๊ะช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย
เดี๋ยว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  ทำอะไรเนี่ย
ตบมึงไง
มึงไล่ปั้มใครมา
ไล่ปั้มน้องหมวย
คนไหนวะ
นู่นไงสีชมพู
วาสนาที่ลา
โอ้โห
ต้องเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นวิ่งเข้ามากอดแบบนี้เลย
นั่น ตายเลยกูยืนตายเลย
ที่รักที่รักมา
ไอ้กูอยากได้อ่ะ
ฮะ
กูอยากได้
มึงพูดว่าอะไรนะ
กูชอบกูอยากได้
มึงพูดแบบนี้เหรอ
เออ
เออกูก็อยากได้เหมือนกัน คือเขาเป็นแฟนกูไงกูอยากได้เขาแต่งงานกับกู
อีน่าเกลียด มึงกับกูก็ตายกันไปข้างนึงนะวันเนี้ย
เออเข้ามา เดี๋ยวพี่ช่วยเจ้าเองรอก่อน
จะสู้ไหวไหม
เล่นไปทุกคำโถมึงก็ปั๊มทุกคืน
เพราะกูชอบข่มขืน เป็นข่าว
ลิเกบ้าลิเกบอร้องอย่างงี้
กูเหนื่อยกูแล้วนี่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถูกหวย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อย่าเพิ่ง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 ถ่ายรูป
มึงกลัวอะไรกูนั่งหนาว
เป็นไง เล่นไปทุกคำมึงก็ปั๊มทุกคืน
เพราะกูชอบข่มขืนเป็นข่าว
บอกลิเกหน้าหลังจงระวังพวกเรา
เฮ้ยเอ็ดอย่ามาสามหาวกันนะเฮ้ย
ร้องบอกพี่น้องหันมองข้างหลัง
บอกคนแก่จงระวังตัวไว้สาวสาวสิงสิงเฮ้ยกูวิ่งเข้าใส่
เก่งจริงนะไอ้เบลเอ่ย มึงผิดศีลธรรมไล่ปั้มไปทั่ว
ข่มขืน ไม่ครัวกูยังเคย
ถ้ามึงอยากได้ผู้หญิงคนนี้เอาหัวเข้ามาแลก
เออ
เฮ้ย
สู้ได้หรือเปล่า หยุดนะ
มาอีกแล้วครับคุณ
แล้วไอ้สาม
แม่เดี๋ยว
หญิงเอ้ย
คุณแม่นี่แล้วเหรอฮะกูบอกแล้วไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่อยู่ใกล้ลูกกูอีกแล้วอุ้ย
คุณแม่ คุณแม่คะ ใจเย็นก่อนนะคะ
นะ ทำไมยาวขนาดนี้ลูก
อ้าว
ตัวแรกยังสั้นกว่านี้เลย
หนูกินนมเยอะค่ะคุณแม่
กินนมสูงไวมากเลยนมอะไรบอกแม่ด้วยลูกนะฮะ
คุณแม่ใจเย็นก่อนค่ะ
คุณแม่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นไหนบอกแม่ซิมันเกิดเรื่องอะไร
คือว่า ผู้ชายคนนี้เขาไล่ปล้ำวาสนามาแต่พี่บุญนำมาช่วยวาสนาไว้นะจ๊ะแม่
ใช่ค่ะ มีคนปล้ำลูกของแม่
ใช่เหรอจ๊ะ
คนไหนไอ้คนไหนมันปล้ำ
นนท์น่ะ
แหมมันกล้าเหรอ
ไอ้บ้ากามเนี่ยค่ะ
อืม
ไอ้หน้าตอบตอบอ่ะ
เรื่อง เรื่องอื่นกูยอมได้เรื่องนี้กูยอมไม่ได้ฮะ
เล่นหลายคนเลยพี่
กล้าดียังไงฮะมาปล้ำลูกสาวนะคะวาสนาลูกคนโปรดของกูเนี่ยฮะรู้ไหมวาสนาเป็นลูกใครลูกของผู้หญิง
คือเรื่องของเรื่อง ไม่รู้
จัดการเลยค่ะ
ต่ำทิ้งน้อยผู้หญิงต่ำทิ้งน้อย
พัฒนามัน
ฉันจะแนะนำ
ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถวย่านบ้านนี้มึงมีสัญญามากับปั้มลูกสาวกูฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมว่าจะโดนอะไร
แต่ว่า กู
นี่
จะโด ต้องโดนอะไรก็ต้องโดนตบก็ไม่ตบไม่ตบก็ต้องโดนแทงเดี๋ยวก่อนมึงตื่นมาก่อน
โอ้ย
ตื่น
กูตายแล้วยังด่าศพกูอยู่อีก นี่
ทำไม
เป็นใครอ่ะกล้าว่าจะอุ้ย
ไม่รู้จักเหรอ คุณหญิงหนอดทิงนองน้อยยิ่งใหญ่ที่สุดในแถว
คุณหญิงหนอดทิ้งน้อยยิ่งใหญ่สุดในนี้แต่ก็โทษทีฉันคือเจ้าของแผ่นดินนี้ใช้นามว่าราชมานพเป็นเสียอนุชาของเสด็จพี่อัศนัย
ถูก
อาชนัย
เป็นเจ้า อุ้ย
คุณแม่เป็นอะไรอะคะ
โอ้ สองมือกราบลง พี่ต้องเนื้อเอา แทบบาดยาม
โอ้ย คุยกับราชโอรสกูจะพืชเลย เดี๋ยวก่อนคุณหญิงอะไรเนี่ย
โอ้ตายจริง ตายจริงหม่อมฉันมีตาหามีแววไหม นึกไม่ถึงเลยนึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นองค์ราชบุตร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณหญิงเป็นเรื่องธรรมดาเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้ฉันได้ยินว่า
จริง เพคะ
ชุดสีชมพูน่ะคือลูกสาวเหรอ
คนนี้คือลูกสาวคนโต
ว้าว
ที่ชื่อว่าวาสนาเพคะพระองค์
วาสนาลูกของคุณหญิงหนอด
เพคะ
สวยจังเลยอ่ะเออ
สวยติดแม่เลยเพคะพระองค์
อันนี้ก็แน่นอน คุณหญิง
เพคะ
ฉันไม่ขออ้อมค้อมอะไรก็แล้วกัน เห็นวาสนาครั้งแรก ชอบ อยากได้ลูกสาวของหญิงเป็นคู่แต่งงานกับฉันราชมานพ
โอ้ ย พระองค์ช่างเป็นเกียรติของ
คุณแม่
ต้นตระกูลของหม่อมฉันที่สุดเลย
อ่าเนี่ยคุณหญิงราชรถกำลังมาเกยคุณหญิงจะได้เป็นแม่ยายเจ้าและคราวนี้ล่ะ
ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันก็จะยกให้พระองค์เลย
คุณแม่คะ
ดีเลย
ก็ได้นี่คะ
คุณแม่
คุณแม่
ทำแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะคะ
ยังมีพี่บุญนำอีกคนนะคะ คุณแม่ค่ะ
อะไร
คุณแม่คะนิสัยใจคอเราก็ไม่รู้จัก
ใช่
จะไปยกเขาให้เขาได้ยังไง
เฮ้ยอยู่
เอา
ล่ะคะ
เฉยๆเดี๋ยวแม่จัดการเองนะ
นะ อยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็รักกันเองเอาเป็นว่าฉันขอนะ
แม่ ไม่ได้ขอไม่ได้คือแม่จ๋าคือบุญนำก็รักนะแล้วจะมาขอกันแบบนี้มันไม่ได้บุญนำก็รักมาก่อนนะแม่
รักใคร
รักวาสนา
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ไม่รักแม่ล่ะ
รักวาสนา
อุ้ยตายจริง
มันเป็นใครนะคุณหญิง
มันเป็นเด็กวัดนะคะพระองค์เนี่ยมันเป็นมารมันเป็นมารอยู่ตรงเนี้ยเป็นมารจริงๆ
อ๋อ ก็คุณหญิงอยากจะมีลูกเขยเป็นเด็กวัดกันแล้วแต่คุณหญิงก็แล้วกัน
โอ้ยไม่ได้จะอยากมีแต่ว่าพระองค์เพคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยจิตใจของคุณหญิงหนอดเนี่ยอยากจะยกให้พระองค์เต็มทีเลยเพคะพระองค์แต่ว่ามันติดอยู่ที่บุญนำนี่แหละ
แล้วจะยังไงล่ะทีเนี้ย
มันก็รักใคร่ชอบพอเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้น มันฉันมีข้อเสนอเพคะ
ว่ามา
ถ้าหากว่าคนใดคนหนึ่ง หาทองให้คุณหญิงหนอดได้หนึ่งหีบคนนั้นจะได้วาสนาลูกสาวของฉันไปแต่งงานเลยเพคะพระองค์
แม่
ทองตั้งหนึ่งหีบเลยเหรอคะคุณแม่
ภายในเจ็ดวันนะเพคะ
วาสนาแล้วพี่จะไปหาได้ยังไงอะ
เตรียมตัวรอเลย
ไปเข้าบ้าน หามาให้ได้แล้วมึงไงดำ เข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้าน
ดอกไม้ ดอกไม้กูอะ